คัมแบ็คทีเคยุทธนาครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็20วันเต็มเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่จังหวัด
ทีเคยุทธนาครับ นครราชสีมาครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเนาะ
ครับผม
มีใครไปเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีรุ่นพี่ในค่ายหลายคนครับ
ในค่ายตัวใหญ่ช่วยๆกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
6 61 62 ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับซ้าย
แล้ว แล้ววันนี้เรามาเจอกับพรเสน่ห์
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ใช่ครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับผม
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
เขามวยเข่าเดินเหนียวในเหนียวครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็แก้มา ไม่อย่าประมาทนะครับบล็อกแขน
ก็คือล็อกให้อยู่เดี๋ยวแล้วก็ค่อยแก้ไขอาวุธบนเวทีทีเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
แต่ไปที่ช่อง7ครับ
ก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ วินมรณบัณฑิต
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้น127นะครับ
แต่วันนี้มาต่อย126
ครับ
แล้วเมื่อเช้าที่สอบหนักยัง
ก็มาเกินจุดหกครับ
จุดหกก็คือเดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็คุมมา3 กิโลได้ครับก็
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ70ไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากแฟนมวยชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจนะครับเต็มที่ครับ
วันนี้คู่เอกเหมือนเดิมวันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับผม